When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. จัดฉากลุงพลจัดฉากเป็นไหมคนที่ทำผิดเป็นแพทย์ที่จัดฉากการทำผิดได้ดีที่สุดและระยะ หกสิบปีมานี้แพทย์ทำผิดคดีดังน้อยมากแค่3าสีคดีจัดฉากดีรองลงมาคือคนที่เป็นตำรวจหรือคนที่เป็นตำรวจที่ทำผิดจัดฉากตบตาตำรวจด้วยกันแบบแนบเนียนจึงจับผิดยากส่วนตำรวจ ที่ยังทำงานอยู่จับแพ้มีเสมอมามีการสร้างหลักฐานเท็จของตำรวจที่ชำนาญสร้างโดยสร้างได้โดยกฎหมายไม่เคยเอาผิดกฎหมายไม่ค่อยเอาผิดจึงได้ใจเช่นคดีเชอร์รี่แอนตำรวจมากมายช่วยกันจัดฉาก สร้างหลักฐานเท็จจนแพะติดคุกหลายคนตำรวจบอกลุงพลจัดฉากกับร่างน้อยบนเขาถอดเสื้อผ้าทำความสะอาดร่างน้อยอุทาหอนของผู้ชายที่สติดีร้อเปอร์เซจะไม่ถอดเสื้อผ้าผู้หญิงที่ตายยกเว้นชายวิปริต ข่มขืนร่างนั้นอีกอย่างใกล้ร่างน้องมีกางเกงใช้แล้วตัวใหม่วางไว้แสดงว่ากางเกงนำมาจากบ้านใครส่วนกางเกงที่น้องใส่กับเสื้อกล้ามสีขาวหายไปคงนำไปเผาทำลายการถอดเสื้อผ้ากางเกงเด็ก แล้วเช็ดร่างเด็กอย่างดีทำโดหญิงร้อยเปอร์เซนต์ผู้ชายจะไม่ทำถ้าลุงทำจริงกางเกงที่นำมาวางต้องซื้อมาหมายเอี่ยมเพราะอยู่ห่างไกลบ้านเด็กไปขอไม่ได้เด็กที่หลงปา่ามนุษย์ที่จะปกติทุกคนก็ต้องพูด ก็ต้องนึกเหมือนกันว่าเด็กตายเพราะขาดน้ำขาดอาหารทุกคนทุกคนอย่าเอามาเป็นประเด็นจับผิดลุงถ้าลุงจัดฉากน้องบนเขาลุงจะต้องกลับไปซักผ้าซักเสื้อกางเกงล้างรถย่นที่น้องเคยนั่งไปกับ ลุงเสมอที่น้องเคยนั่งไปกับลุงเสมอเพื่อทำลาย DNA ต่างๆแต่ลุงบอกไม่เคยล้างรถเลยเฮ้ลุงจัดฉากไม่เป็นเลยแล้วจับลุงอย่างไรเพื่อนๆเรียนวิชาจัดฉากกันสวัสดีครับปีละลงสมบูรณ์ข้อความนี้บทความนี้ ท่านวิระลงสมบูรณ์ได้เรียบเรียงหรือเขียนออกมาจากใจของท่านที่วิเคราะห์ออกมาจากใจหลายๆคนที่เชื่อว่าเป็นอย่างนี้ลุงพลจัดฉากไม่เป็นถ้าลุงพลจัดฉากเก่งขนาดนั้นลุงพลต้องไปร้างรถเอี่ยมอ่องเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะคงไม่มีเส้นผมคงไม่มีโน่นมีนี่มาตกมาหล่นบนรถลุงหรอกค่ะก็ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณบทความของท่านวิลาหลงสมบูรณ์นะคะไปติดตามเพจท่านวิลาหลงสมบูรณ์ได้นะคะขอบคุณหากเอฟซทุกท่านพี่น้องทุกท่านเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดไลค์คลิปให้นางด้วยนะคะหวังว่าข้อความบทความนี้จะถึงท่านผอ,อตรอนะคะจะปลุงได้อย่างไรลงจัดฉากก็ไม่เป็นเลยไม่แนบเนียนเลยนะคะสำ,สำหรับท้ายคลิปนางพาไปดูนางตำ สตรอเบอรี่ใส่ปลาแซลมอนแล้วก็กุ้งสดส่วนแม่ย่าก็ทำอาหารของแม่ย่านะคะเหมือนกันค่ะลูกสะปรยแม่ย่าช่วยกันทำอาหารรับประทานกันแล้วก็อบปลาแซลมอนไปดูกันเลยจ้าก็ขอให้เอฟซีของนางมีความสุขสวังดังแก่ปรารถนาทำอะไรก็ขอประสบความสำเร็จล่ำๆรวยๆทุกภพทุกชาติไปสาธุสาธุสาธุค่ะ ตอเบอรี่ปสาวมอนบุ้งสด De, de, de jouer tout d'avant, de, de faire attention mm -hmm. à eux. Puis à... Notre de parler bien, parler on est là, on est ouvert pour tous les gens qui ont besoin on de les... mm -hmm. Donc, euh, bon, vous qu'on va la pluie. encore une fois, merci d'avoir été avec nous. Continuez de prendre soin des autres et de prenez soin de vous également. Merci à vous. Le vote est toujours en vous. Du côté de la Chambre des communes, donc c'est la motion du Lotte Québécois qui reconnaît le Québec comme une nation, une nation francophone qui a été éduquée en Chambre d'autres de manière virtuelle. Donc, on se dit avant que les gens aient cette fille-là à l'État et à voir Ça y est, on ไม่ใส่มะนาวนะคะเพราะว่ามะเขือเทศก็เปรี้ยวแล้วแล้วก็ไป้ก็เปรี้ยวแล้วนะคะทีนี้เรามาใส่ปลาแซลมอนกุ้งกันเลยจ้ะ Comment ça se fait à l'idée de recevoir la mort À ce moment-là, bonne question. Est-ce qu'on aura le choix encore ou est-ce qu'on va mieux continuer à obtenir une certaine continuité en quelque Et Écoutez, ça, euh, ça, ça reste à voir. Mwenye la ap dasay e. Stok boli yon paye e. Mwenye la ap dasay e. ใส่าสากสากหอมกรอบลงไปนิดหน่อยส่วนข้ากัน ตํากุ้งปลาแซลมอนก็เสร็จแล้วค่ะแซ่บตอเบอรี่ตํากุ้งสดตอเบอรี่ แล้วเสร็จแล้วค่ะพร้อมกับปลาแซลมอนข้าวผัดอันนี้ก็กุ้งสดปลาแซลมอนสตรอเบอรี่ <c oughs> และเมฟเฟบางมันฝรั่งแล้วก็ต้มหน่อไม้ฝรั่ง <c oughs> แล้วก็ต้มข้าวโพดหวาน <c oughs> แล้วก็จะทอดไส้กรอกนะคะทอด <c oughs> มันเนย เมนูเด็ดไม่ยากค่ะต้มข้าวโพดแล้วก็ต้มมันฝรั่งต้มนี้แล้วก็อืมอีเทรบบ เสื้ออาผ้าพันคอลายธงชาติไทยเดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารกันจ้าต้มข้าวโพดหวาน When there's no more hope is left in me I can see what comes my way